รีวิวซีรีส์เกาหลี SKY Castle ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังรีวิวช่อง The Series Movie Review ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอได้เลย รูปภาพอาจไม่ตรงกับเสียงรีวิว เพราะมีรูปที่อยากให้ชมเยอะมาก สกาย แคสเตอร์บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวผู้ลากมากดี ที่ต่างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเอง ภายใต้หลังคาของที่พักอาศัยระดับไฮโซ ซึ่งจะให้สิทธิเฉพาะกับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้เข้ามาอยู่แล้วเท่านั้น โดยส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพเป็นแพทย์ และอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสังคมชั้นสูง ซึ่งทุกครอบครัวเหล่าภรรยาและกลุ่มแม่บ้านต่างพยายามทำทุกวิถีทางที่จะไต่เต้าแทนสามี เพื่อให้ได้ขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น และยังพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆสอบติดในคณะที่ตนต้องการ ซึ่งแน่นอนคงหนีไม่พ้นคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโซล การฟาดฟันความทะเยอทะยาน ความกระเสือกกระสน และความตะกลัดตะกลามในลาภยศหน้าตาทางสังคมของผู้คนเหล่านี้ไม่เคยจบสิ้น และนี่เองคือสาเหตุของปมที่ซ้อนปมอย่างไม่มีวันจบสิ้นที่เมื่อคลี่คลาย แต่ละปมก็จะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนหยุดไม่อยู่ ครอบครัวนี้ฮันซอจินกุมบังเหียนในการเดินหมากแต่ละก้าว ด้วยความที่เธอมีความทะเยอทะยานสูงมาก เธอจึงสามารถทำทุกอย่างไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เพื่อสิ่งที่เธอและครอบครัวต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงมา ซึ่งติวเตอร์ระดับชาติค่าตัวแพงสูงลิ่ว ระดับหลักร้อยล้านวอนอย่างคิมจูยอง รับบทโดยคิมซอฮยอง มาให้ลูกสาวได้สมดังใจหรือรวมถึงการช่วยหาเส้นสายทำทุกทางให้สามีได้เลื่อนตำแหน่งตามที่เขาต้องการ ที่ถึงแม้เขาจะพูดตลอดว่าไม่ต้องการเส้นสาย แต่พอได้ในสิ่งที่ต้องการก็ยิ้มแก้มปริ ครอบครัวที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่นแบบนี้ แต่กลับซ่อนปมความลับไว้มากมายที่น่าติดตามได้อย่างคาดไม่ถึง และสะท้อนใจขึ้นมาว่าหากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแม่จะต้องทุ่มเทถึงขนาดนี้ ลูกจะต้องอ่านหนังสือถึงขนาดทำห้องอ่านหนังสือในห้องนอน และต้องมีโค้ชระดับท็อปที่ใช้เงินมากขนาดนี้ แล้วตกลงการส่งลูกให้ไปหาความรู้หรือส่งไป เพื่อให้ได้ขึ้นชื่อแค่คำว่า สอบติดกันแน่อยากชวนให้ทุกคนลองเดินเข้าไปในซีรีส์ แล้วคอยดูพร้อมกันว่าความละโมบของครอบครัวนี้จะนำพาจุดจบครอบครัวไปในทิศทางใด ครอบครัวนี้เสมือนเป็นตัวแทนแห่งความดี ประจำซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ฮวังอูจู จะเป็นลูกชายที่เกิดจากภรรยาเก่า ซึ่งป่วยและเสียชีวิตไปแล้วของคุณหมอฮวังชียอง แต่อีซูอิมแม่บุญธรรมก็รักฮวังอูจู เหมือนลูกแท้ๆด้วยความรักความเข้าใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดของทุกครอบครัว อีซูอิมเธอไม่เคยละเลยต่อความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นในสกายคลัสเตอร์เธอพยายามแหกกฎ และหน้ากากของทุกคนออกมาเพื่อป่าวประกาศว่าการที่พยายามจะยัดเยียดความฝันของตัวเอง ให้ลูกหนักควรหยุดได้แล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอสักคน หากมองในแง่การเลี้ยงดูและความอบอุ่นที่พ่อแม่มีให้กับฮวังอูจู เขาสามารถอ่านหนังสือและเรียนเก่งได้ด้วยตนเอง โดยที่พ่อแม่ไม่เคยกดดันอะไรเลย ครอบครัวนี้คือภาพตัวอย่างของความเข้าใจและการพูดคุยกัน ในครอบครัวที่ทุกครอบครัวควรเอาเป็นเยี่ยมอย่าง และที่สำคัญที่สุดน้องคังชานฮี หรือชานิ เอส เอฟ ไนน์ ฝีมือการแสดงไม่น้อยตามอายุเลย ครอบครัวโนซึงฮเย จุดเด่นของครอบครัวนี้คือความน่ากลัวแบบดุดัน และยังโหยหาชัยชนะด้วยผลการเรียนของลูกที่คิมบยองชอลแสดงเป็นชามินฮยอก ออกมาได้สมบทบาทอย่างร้ายแรง ความอยากได้ลูกเรียนเก่งเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ จนไม่สนใจความต้องการของคนที่จะไปเรียนจริง การติวหนังสือให้ลูกด้วยห้องทึบและให้แข่งกันเองระหว่างฝาแฝดทำให้แม่ที่แสนดีอย่าง โนซึงฮเยต้องคอยหาทางปกป้องลูกๆ และคอยปกป้องพ่อไม่ให้ลูกๆเกลียด ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ส่วนตัวแล้วชอบที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้ เหตุผลมาจากความดุดันของพ่อเมื่อส่งพลังออกมา ความต่อต้านในวิธีแบบนุ่มนวลแต่เชื่อเฉือนของแม่ก็ทำให้ชนะไปหลายครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ความตึงเครียดในครอบครัวลดลง แต่คำพูดที่ฟังแล้วจี๊ดใจที่สุดจากครอบครัวนี้คือคำพูดของลูกสาวชาเซริ เธอทะเลาะกับพ่อและกล่าวว่าแค่ส่งเงินให้ก็นับเป็นพ่อได้แล้วเหรอ เลี้ยงหนูไว้เพื่ออวดคนอื่น ยังจะเรียกตัวเองว่าพ่อได้อีกเหรือความฝันของพ่อแม่ เลี้ยงหนูไว้เพื่ออวดคนอื่น ยังจะเรียกตัวเองว่าพ่อได้อีกเหรอความฝันของพ่อแม่คนละความฝันกับของลูกนะ ครอบครัวจินจินฮีครอบครัวนี้สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชมได้มากที่สุดในเรื่อง ถึงแม้อูยังอูจะเป็นแพทย์และพ่อที่ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็รักภรรยาจินจินฮี ผู้เป็นแม่ที่ดุและขี้บ่น แต่ก็รักลูกสุดหัวใจ เธอคอยเคี่ยวเข็นลูกชายที่เรียนไม่ได้เรื่องอยู่ตลอด เวลาเพราะกลัวจะน้อยหน้าบ้านอื่น ในสกายคลัสเตอร์ทั้งหมดทั้งมวลครอบครัวนี้มีปัญหาอยู่ แค่ไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเอง พยายามลอกเลียนแบบความสำเร็จตาม pattern ของครอบครัวอื่น และยังคอยหาทางเกาะคนอื่น เพื่อจะขึ้นไปยังจุดที่ตนเองต้องการ แต่ทำไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่นะ เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมทีมนักแสดง ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นลูกว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพในการก้าวไปพร้อมกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพจนทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ แต่ตัวละครที่โดนใจและทำให้อินมากที่สุดในเรื่องนี้คือบทติวเตอร์หน้านิ่งสุดโหด คิมจูยองรับบทโดยคิมซอฮยอง เธอได้รับกระแสบวกจากผลงานการแสดงในเรื่องนี้เยอะมาก การเข้าถึงบทบาทด้วยการดึงหน้าแบบนิ่งๆ แต่ส่งอารมณ์ทะลุจอออกมาได้ขนาดนี้ มันทำให้ผู้ชมอย่างเราขนลุกในหลายตอน ทั้งๆที่ไม่ใช่ซีรีส์แนวสยองขวัญอะไรเลย ทักษะการแสดงสไตล์ความหน้าตึงดึงหน้าของเธอที่สะกดอารมณ์ผู้ชมได้อยู่หมัดจริงๆ นอกจากการแสดงที่ดีแล้วบทละคร และการเล่าเรื่องก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ปมที่ซ้อนปมอยู่นั้นสามารถทำได้อย่างละมุนละม่อมและกลมกล่อม ความดราม่าที่ใส่ให้โอเวอร์เกินจริง เพื่อความสนุกในการดูละคร ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มชั้นดีที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกมันจิกกับสภาพสังคมคนรวย ที่พยายามดันลูกตัวเองเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้อย่างโดนใจ จนกลายเป็นกระแสออนไลน์ และโด่งดังแบบปากต่อปากได้อย่างน่าเหลือเชื่อส่วนตัว ตั้งแต่เคยดูซีรีส์เกาหลีมา ยังไม่เคยมีเรื่องไหนที่โด่งดังด้วยกระแสจากผู้ชมบอกต่อได้มากเท่าเรื่องนี้เลย เรื่องนี้ถือว่าเด็ดจริงๆ ข้อคิดที่ได้จากการดูซีรีส์เรื่องนี้ มันมีเยอะแยะมากมาย อาทิเช่นอย่าเอาความฝันของตัวเองไปล้างสมองลูก การเรียนเก่งไม่ใช่คำตอบให้กับทุกสิ่งเงินด้วยเช่นกันที่ซื้อไม่ได้ทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งการสอนให้เรารู้ว่าถึงแม้จะเป็นแม่ลูกกันแท้ๆ แต่ยังไงก็เลี้ยงหรือเลี้ยงดูกันได้แค่ทางกายแต่จะไปบังคับความคิดและความรู้สึกมันก็คงทำไม่ได้แน่นอน บทบาทชีวิตของครอบครัวระดับไฮเอนด์ที่ผลักดันให้ตัวเองสูงขึ้น แต่ถีบคนอื่นให้ต่ำลง ตอนจบของแต่ละครอบครัวจะเป็นอย่างไรมาลุ้นไปพร้อมกันใน Sky Castle ยังมีรูปภาพฉากซีรีส์และตัวละครอีกมากมาย รับชมต่อกันได้เลย